สวัสดีค่ะ โรตีนะคะ พอดีวันนี้ โทรไปคุยที่บ้านกับพี่สาวคนกลางนะคะ นางก็อยู่บ้านนางก็ไม่มีอะไรทำ ก็เปิดกล้องวิดีโอคุยกัน เขาก็แบบไปอวดสวน มีต้นไม้โน่นนี่นั่นกระดังงาลนไฟ อุ้ยไม่ใช่ลนไฟกระดังงา มีเฟื่องฟ้า มีกล้วย มีมะพร้าวน้ำหอม เยอะมาก ผักบุ้งมะนาว คือ3 ปีแล้วอะค่ะ ที่แบบโรตีไม่ได้กลับบ้านไง ก็เลยแบบอุ้ยตายแล้วคิดถึงมากเลย ก็เลยอยากจะแชร์สวนที่เนี่ย ช่วงนี้มันก็จะมีดอกไม้อะไรอย่างงี้สวยๆ เพราะว่าพี่สาวเขาก็ชอบ ปลูกดอกไม้ชอบอะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็จะหาดอกไม้ แถวเนี้ยไปฝากเขาบ้าง เผื่อนางอยากจะมีอารมณ์อยู่ใน ทุ่งดอกลาเวนเดอร์ เดี๋ยวไปดูกันเลยนะคะว่าที่เนี่ยมีดอกอะไรบ้างนะคะ อันนี้ก็เป็นต้นพรุนนะคะ ปีนี้ไม่แน่ใจเลยว่ามันจะได้กินไหม เพราะว่าอากาศมันแปรปรวน เดี๋ยวมันร้อน เดี๋ยวมันหนาวอะไรอย่างเงี้ย อันนี้ก็จะเป็นต้น สาลี่ เป็นพันธุ์ที่แบบเขียวๆนะคะ ลูกแพรอะไรเงี้ยภาษาอังกฤษ ดอกมันจะคล้ายๆกัน แต่ถ้าเป็นของสาลี่เนี่ยจะใหญ่กว่า อันนี้ก็จะเป็นแอปเปิล ดอกเขาจะออกสีชมพูจะสวยมาก ส่วนอันนี้เป็นดอกเชอรี่ค่ะ สีขาว จะมีลูกนะคะ เดี๋ยวมันก็จะกินได้ อันนี้เป็นน่าจะลูกท้อ สีแดงค่ะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไร มันสวยดี แต่มันมีลูกเหมือนกัน แต่มันกลมๆฝาดๆ ไม่แน่ใจว่าที่นี่เขาเรียกเป็นควิกเทนหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะคะ อันเนี้ย ทิวลิปค่ะ มีสีแดง ส่วนสีขาว โรตีเพิ่งเอามาปลูกไว้ทางโน้น มันยังไม่ออกดอกแบบมีหลายชั้น อันนี้ก็ไม่รู้จักชื่อ แต่เห็นมันสวยดี ปีหน้าคิดว่าจะย้ายที่มาปลูก จะรวมกลุ่มเป็นกลุ่มเป็นก้อน เนี่ยค่ะ จะอยู่ใกล้ๆกัน มันจะขึ้นช่วงนะ ช่วงฤดูใบไม้ผลิเนี่ย อันนี้แดดร้อนจัดหลายวันแล้วมันเริ่ม เหี่ยว เริ่มเฉา อันนี้โรสแมรีนค่ะ ไว้ทำกับข้าว ประเภทเนื้อสัตว์อะไรเงี้ย ปิ้งย่าง อันนี้ดอกฟันสิงโต กินได้นะคะ มันจะขม ดอกมันจะ อันนี้ไม่รู้ดอกอะไรแต่ปกติมันจะขึ้นเยอะมาก อันนี้มันโรตีเพิ่งมาตัดมาแต่งมันก็เลยมีกิ่งน้อย อันนี้เหมือนกันยังไม่รู้จักชื่อ อันนี้ชื่ออะไรเก้นเส้นอะไรสักอย่าง อันนี้พรีเมน ซื้อมาแล้วมาย้ายที่ปลูก อันนี้มันยังไม่ขึ้น อันนี้มันจะเป็นพวกเกาะอยู่ตามซอกหินอะไรเงี้ยมันจะทนมากมี จริงๆอ่ะที่นี่มันก็จะมีหลายดอกนะคะ แต่ว่าช่วงนี้เนี่ยมันยังไม่ออก มันช่วงเป็น Frühling ส่วนเป็นฤดูใบไม้ผลิ มันก็ส่วนมากมันก็จะขึ้นมาจากพวกที่แบบในดินอะไรอย่างเงี้ย พวกที่ถ้าเป็นต้นไม้ยืนต้นมันก็จะเป็นพวกที่ชอบอากาศหนาว แล้วมันก็จะใบมันจะร่วงหมดเลยช่วงหิมะ ตกแล้วคราวนี้พออากาศมันร้อนมันอุ่นขึ้นมาหน่อยอย่างเงี้ยเขาก็จะออกดอก โรตีไม่ได้พาไปอวดสวนเพราะว่ามันยังไม่เป็นที่เป็นทางนะคะโรตีเพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ที่นี่ แล้วสวนที่มีเนี่ยเป็นของเก่าที่แบบว่าแม่แฟนเขาก็จะแบบว่าปลูกทิ้งปลูกขว้างไว้ตั้งแต่นานแล้วแล้วแม่ก็เสียไปนานแล้วก็เหลือแต่พ่อคราวนี้พ่อเขาก็แบบไม่ได้ดูแลแกก็ปล่อยให้มันขึ้นตามมีตามเกิดอะไรอย่างเงี้ย ตอนนี้ก็กำลังถ้ามีเวลาก็คือจะแบบว่า หรือเก็บโน่นเก็บนี่เก็บนั่นอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ยังมีอีกเยอะเลยในสวนแล้วก็ที่มันยังไม่ออกช่วงนี้รออีกหน่อยหน้าร้อนอะไรเงี้ยมันก็จะมีพวกกุหลาบพวก อะไรอีกอะพวกใบแบ๊เหล่าเงี้ยกุยช่ายเงี้ยมันก็จะออกมาจะออกดอกเดี๋ยวรออีกหน่อยหน้าร้อนตอนนี้มันกำลังตูมมันจะมีรู้สึกเป็นพลับพลึงอะไรเงี้ยมันก็จะมี เยอะเลยแล้วก็มีต้นไม้ใบไม้ที่มันอยู่ในบ้านก็มีที่มันไม่ทนกับสภาพอากาศร้อนในสวนก็ต้องเก็บไว้ในบ้านอย่างเดียว พลูด่างฉันก็มีนะจ๊ะ ต้นไผ่ที่มันอยู่ในบ้านอะไรเงี้ย กล้วยก็มีกล้วยมีต้นหนึ่ง ได้รับอภินันทนาการมาจากพี่น้อยตั้งแต่มันยังเป็นหน่อตอนนี้มันก็เริ่มโตแล้วแต่ว่าจะทำข้าวต้มมัดกินนี้ยังไม่สามารถเลย ในบ้านมันก็จะมีแบบ มีต้น ใบเตยหอมมันก็มีต้นหมากมีโปร่งฟ้ามีใบเฟิร์นมี กวักมรกตมีเยอะแยะเลยค่ะเวลา รดน้ำทีนึง <laughs> ไม่อยากจะบอก ขี้เกียจค่ะ <laughs> มันเยอะมากตอนนี้ก็ในสวนที่อยู่บนระเบียงข้างบนก็ไว้กินไอติมเงี้ยตอนอากาศร้อนๆหน้าร้อนยังทำไม่เสร็จเลยค่ะ ส่วนข้างล่างนี่ก็ยัง โอ้ยต้องทำอีกเยอะเลยยังไม่เสร็จเลยเลยไม่ได้กล้าไม่กล้าอวดภาพโดยรวม เดี๋ยวรอให้ทำเสร็จก่อนแล้วค่อยทำอีกวิดีโอหนึ่ง ถ้าใคร อยากรู้อะไรเกี่ยวกับชีวิตที่นี่นะคะ เพื่อนๆหรือพี่หรือใครก็ได้แถวบ้านอะไรอย่างเงี้ย ถามมาได้เลยนะคะ ใต้คลิปมีดอกไอ้นู่นไหมมีดอกไอ้นี่ไหม ดอกทองก็มีนะคะ <laughs> ถามมาได้นะคะ ยังไงก็ฝาก กดไลค์ กดติดตาม ฝากแชร์ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ